โอ้อันนี้ ยังไม่หมดอีกหุ้ยหนักอะนะ
หนักกว่าอันนี้
โอ้โห
โหจะลบ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือโซ่สเตอร์วอลแม็กนะครับเดี๋ยวแกให้ดูแกะดูได้ไหมเนี่ย
นี่ตัวนี้ขายดีมากนะคะทุกคนใครที่จะใช้รับประกันกดได้เลยตัวนี้ครบเซตค่ะนะคะ
ขายดีมาก
ลูกค้าไม่ต้องไปซื้อแยกนะ
34 34ที่ขาดตลาดนะครับเข้าแล้ว
โอ้ยมาแล้วเหรอโอ้โหจัดไปวัยรุ่นนะคะ
มาแล้วนี่ไง 34 มาแล้วครับนี่เดี๋ยวแกะก่อนนะ แกะให้ดูเลย
นี่นะคะแกะให้ดูสดๆใหม่ๆเลยลูกค้าสินค้ามีพร้อมส่งนะคะนี่ อันนี้ยังเอาลงไม่หมดนะใครที่สนใจรีบๆนะคะสำหรับเบอร์ 34กดในตะกร้าได้เลย
นี่
โอ้โห
โซสเตอร์วอลแม็กนะครับตัวนี้ชุด 34เนี่ยครับ
นี่
เดี๋ยวให้ดูเลย
ครับผมนะคะราคาแบบเร้าใจนะคะผมเดี๋ยวพาแกะให้ดูนะคะให้ดูกันตรงนี้เลยทุกคนใครสนใจจิ้มในตะกร้านะตัวนี้นะคะบอกเลยราคาแม่งโคตรถูกนะคะแล้วก็ส่งฟรีถึงหน้าบ้านด้วย
นี่ นะครับ
คือ
เดี๋ยวมาลุ้นเนื้อกันนะครับ
ราคาเกิน คุณเนื้อ
ลุ้นเนื้อลุ้นโค้ดนะครับ
โอ้โหคุณภาพเกินราคาดูกล่องนี่
เฮ้ยเปิดไงวะ
โอ้โหล่าสุดเปิดไม่ออกแล้วดีจัด นี
นี่
่
เห็นไหม
โอ้
นี่
นี่นะคะโซ่นะคะตัวนี้เป็นชุดโซ่สเตอร์เดิมนะ
นะโซ่นะครับ 428 นะครับเลขโค้ดนะครับโซ่428นะครับ
นะครับผมสเตอร์หน้าครับนี่เลย
เดินหน้านะครับ 14 34นะครับ
แล้วก็สเตอร์หลังนะคะทุกคนชุดนี้219ส่งฟรีนะคะจะส่งฟรีทั่วประเทศใช่
นี่นะครับ จัดโปรอยู่นะ ส่งฟรีนะครับเก็บเงินปลายทางมีนะครับใครสนใจ
เบอร์ 34
34 35 36มีหมดเลย
กดด่วนนะคะผม
เวฟ 100เวฟ110 i นะครับ100 100 S 125นะครับ125วานนะครับใส่ได้จัดไป
25